ฉากแรกพบกับหลานชายสุดหล่อนะครับ พระเอกพรหมมินทร์ไม้หอม พระเอกสมพลหอมหวล 3พระเอก ทั้งสองนะครับ รับบทเป็นอะไรครับติดตามชมในท้องเรื่อง
องค์ยุพราชชาติบุรุษ เป็นราชบุตร ราชา ทั้งท่าที ก็มีสง่า อีกทั้ง วิชา เชิงชัน
ในเรื่องเชิงรบ เชิงบู ใครๆก็รู้ ทั้งหมด ผมเป็นนักสู้ ฟอร์มสด มีนามว่าคชสาร ผมรับใช้ องค์ราชา มาเป็นเวลา ยาวนาน ถวายบังคมพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
เจริญสุข ศรีพยัคฆราชนามของข้าพเจ้า กษัตริย์ผู้กระหายศึกกระหายสงคราม ทั่วทั้ง12ปันนาต้องยอมสยบ และสิ่งที่ข้านั้นหมายตาที่สุด คือแผ่นดินลานนาไทย พญาคชสารจงฟังคำสั่ง
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ศึกครั้งนี้กูต้องการชัยชนะ ไม่ว่าใครก็ตาม ที่ขวางทางการเดินทัพ ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง ผู้เฒ่าผู้แก่ มึงจงเร่งไล่ล่าและฆ่ามัน กูต้องการเพียงอย่างเดียว นั่นคือชัยชนะเท่านั้น
พระเจ้าค่ะขอเชิญพระองค์เสด็จได้พระเจ้าค่ะ
คชสารรับคำสั่งจากองค์จอมกษัตริย์ ผู้ปกครองแผ่นดิน